คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปที่ผมจะมาฝากเตือนลูกค้าทุกท่านนะที่ยังลังเลอยู่นะครับ ระหว่างจะเอารุ่นนั้นจะเอารุ่นนี้จะเอารุ่นไหนดีนะครับผมแล้วไปทำเรื่องแล้วนะครับ แต่กลับว่าเปลี่ยนใจมาเอาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นถ้าใครยังตัดสินใจเลือกรุ่นรถไม่ได้ อย่าเพิ่งทำเรื่องเด็ดขาด อย่าเพิ่งให้ทางไฟแนนซ์ เช็คเครดิตเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ามันจะส่งผลนะครับ เวลาถ้าลูกค้าจะไปออกรถรุ่นอื่น ๆ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ล่าสุดนะครับ วันนี้นี่เองนะมีลูกค้านะครับเข้ามา ทำเรื่องนะครับ Gpx Drone นะครับผมส่งเรื่องไปแล้วนะครับ ทางไฟแนนซ์เขาตีกลับมาเลยนะครับ ว่าลูกค้าไม่ผ่านเงื่อนไขนะฮะทีนี้ผมก็เลยติดต่อกับลูกค้าไปนะครับ ว่าลูกค้าติดอะไรหรือไม่นะครับ ผมทำไมทางไฟแนนซ์เขาตรวจแล้วลูกค้าไม่ผ่านนะครับ ลูกค้าก็ได้แจ้งนะครับว่าไม่ได้ติดนะฮะไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ ไม่เคยออกรถมาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าเคยไปออก รถรุ่นหนึ่งแต่ยังไม่ได้ออกรถนะครับกำลังทำเรื่องอยู่ แล้วทีนี้ลูกค้ายกเลิกนะครับผมเคยไปมาละประมาณ 2-3 ที่นะครับผม และบางที่เนี่ยลูกค้าเอาบัตรนะครับเอาบัตรประชาชนของลูกค้าเนี่ยให้ทางร้านนั้นๆนะครับ ส่งให้ไฟแนนซ์เช็คเครดิตก่อนว่าลูกค้าสามารถออกรถได้หรือไม่นะครับผม อันนี้แหละครับจึงเป็นที่มานะว่าทำไมลูกค้าถึงออกรุ่น Gpx Drone ที่มาออกกับผมวันนี้ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าเคยไปส่งเรื่องมาแล้วประมาณ 3 ล้านนะครับ3 ล้าน เพราะว่ายังลังเลอยู่ว่าจะเอา NMAX เอยจะเอา PCX เอยหรือจะเป็น Gpx Drone เอยนะครับ พอลูกค้าทำเรื่องไปแล้วนะครับกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะฮะยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ลูกค้าเกิดเปลี่ยนใจขอยกเลิกนะฮะไม่ทำสัญญานะฮะเนื่องจากจะไปเอารุ่นอื่นนะครับ แต่ในช่วงที่เขาทำสัญญาหรือบางร้านเนี่ยเขา บริการนะครับ เอาบัตรลูกค้าไปเช็คเครดิตก่อนนะฮะมันขึ้นแท็กซิ่งนะครับผมเนื่องจากก่อนหน้านี้ลูกค้าไปเช็คมาแล้ว 3 ที่นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้รถสักที ทางไฟแนนซ์ปัจจุบันของผมเลยเล็งว่าลูกค้านะครับต้องมีอะไรสักอย่างนะครับทำไมไฟแนนซ์3ที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ให้ลูกค้าผ่านนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าการติดแท็กซิ่งเนี่ย มันก็ไม่ค่อยต่างจากเครดิตบูโรเลยนะครับผม ฉะนั้นถ้าลูกค้ายังลังเลอยู่นะครับ ยังเลือกรถรุ่นรถอะไรยังไม่ได้นะครับ แนะนำอย่าพึ่งให้เขาทำเรื่องนะครับ หรือเอาบัตรไปตรวจสอบเครดิตนะครับผม อย่างร้านของผมเองเนี่ยจะไม่บริการเอาบัตรประชาชนของลูกค้าเนี่ยไปเช็คเครดิตก่อนนะครับ ก็คือขั้นตอนนะครับ คือลูกค้าต้องเอารถคันนี้แล้วนะครับ ต้องเลือกรถรุ่นนี้แล้วนะ ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับ ผมถึงจะให้ลูกค้ามัดจำรถนะครับ พร้อมออกบิลจองให้ลูกค้า พร้อมยื่นเรื่องให้กับไฟแนนซ์เพื่อนำบัตรประชาชนลูกค้าเนี่ยไปเช็คเครดิตบูโรนะครับผม ของผมจะไม่บริการนำบัตรลูกค้าไปเช็คก่อนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลเสียต่อลูกค้าเองนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ หรือเวลาเราเล่น Facebook อะไรพวกนี้นะฮะเราไปเห็นเพจนะครับเกี่ยวกับบัตรกดเงินสดอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเราไม่ได้จำเป็นนะอย่าเพิ่งไปกดสมัครเล่นๆนะครับผม หลายคนเจอหลายเพจก็ไปสมัครกดสมัครไปเรื่อยๆกดสมัครไปเรื่อยๆนะครับทั้งที่ผลมันก็ไม่ผ่านนะครับผมมันจะติดแท็กซิ่งนะครับจะติดแท็กซิ่งได้ง่ายมากเลยนะฮะเวลาถ้าลูกค้าต้องการที่จะไปออกรถจำเป็นต้องใช้รถต้องออกรถอย่างเงี้ย ถ้าติดแท็กซิ่งมันจะออกยากนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอมาฝากเตือนลูกค้าทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ